สบายดีพี่น้องสปป.ลาว ตอนนี้เราอยู่เขตใดก่อเกขาว
อยู่อันเนี้ยเขาเอิ้นหยังก็อยู่ดงเห็นหั้นนะ
ดงเห็น
กายดงกิโลมาเขาเอิ้นเมืองหยังสักอย่างนี่แหละจำบ่ได้
อืม
เมือง
นี่เราก็เป็นคนทางนี้แล้วแต่เราอยู่ในเมืองพู้น เราเป็นคนในเมือง เราเป็นคนนั้นแหละ
เป็นคนในเมืองก็เลยจำบ่ได้น้อยหนึ่งเนาะ
แต่คันเราออกไปหาเจมะนิลานี่เจ้าก็เป็นคนบ้านนอกเนาะ
<laughs> อันนั้นก็สบายดีกันเด้อ
<laughs> เจมะนิลาเป็นคนบ้านนอก
มะนิลาเป็นคนในเมืองไดเพิ่นอยู่ในดง
ติ
ในน่ะอยู่ในดง
อ๋อ
นี่ มันเป็นพระอาจารย์ยังพระมหาโชคบอก
นี่เบิ่งพี่น้อง
แม่น
อาจารย์เพิ่นมาเบิ่ง
พระอาจารย์นี่เป็นครูบาคำหล้านะครับพี่น้อง
คนหลายเนาะสิถ่าย
เป็นครูบาคำหล้าแล้วก็ ก็บ่รู้จักเป็นหยังหรอก แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าหม้องนี้เพิ่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เป็น เราก็เลยว่า อยากมาหาเพิ่น มาหามาเบิ่งแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ คือเพิ่นสิพาเรามาเบิ่งเนี่ย หม้องนี้ที่คำหล้าเป็นครูบาอาจารย์คำหล้าเนี่ยก็ ปู่สนชัยก็อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด บัดนี้มาเบิ่งแล้วมันเป็นพู้นน่ะ ทางพู้นเนาะ พู้นน่ะ อันนี้เรานั่งอยู่ในตูบเดะเนี่ย เพิ่นเรานั่งท่าอยู่ในตูบ อันอยู่พู้นมันเป็นหอม หอมโนนขึ้นไปฝั่งนั้นมันเป็นไอ้ พญานาคเขาเจ้าเฮ็ดมา โอ้ เพิ่นได้แบบอย่างมาแต่ไส
เป็นองค์เดียวกันคือจั่ง อั่น ที่เราไปเมื่อวานน่ะ
เออๆๆนั่นล่ะ
วัดภูมิมโนรมย์น่ะ
คือกันเลย แต่ว่าคนมาหลายหลายพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ คนมาหลายหาย นี่เรามาฮอดนี่ก็เที่ยงครึ่งแล้ว นี่ วันนี้เที่ยงครึ่งแล้ว แต่ว่าคนต้องมาจับบัตรคิวเข้าไป เราก็บ่รู้จักเดะนี่ว่ามาแล้วมันสิได้บัตรคิว แต่ว่าคำหล้าประสานงานไปแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นหยังปู่เพิ่นคืออยากพามานี่ก็บ่จัก ก็เลยมีสิ่งนี้ล่ะ ก็เลยมาเห็นแล้วบัดทีนี้ เห็นหรือยังปู่ก็ว่าเห็นหรือยัง เห็นแล้ว เห็นแล้ว พู้นเจ๊ขาวเพิ่นขายของอยู่ในเมือง ก็นี่เป็นวัด
ก็ผิวงามงาม
ก็ผิวแบบนี้แหละเพิ่น โอ้ พี่น้องทางสปป.ลาวได้นั่งอยู่ นั่งทางสปป.ลาวนั่งอยู่ อย่าลูบเขาอย่าลูบเขา
อืม
อันนี้อันซูมเด้ ซูม
โอ๊ยย่างขึ้นไปบ่ขึ้นไปแหล้วไกลอยู่เดะนี่เทิงจื้นคันแม่นฝนบ่ตกก็สิไปอยู่แหละ
ตลาดโกนะโมพุทธายะ ตัวนี้มีแต่ป้ายเหลืองเนาะรถนี่
อันนี้ถามเพิ่นมาแต่แขวงใดคะน้อย มาแต่แขวงใดน้อคะน้อย
โอ้ยมาแต่ห้องน้ำกันหน่อย มาแต่ห้องน้ำห้องนี้
อันนี้ก็จะเป็น หมอกลางจะเป็นห้องน้ำ
กลาง
โอ้ มื้อนี้มาเอาโชคบ่
เอาหยังก่อน
โชค มื้อนี้มาเอาโชค
มื้อนี้วันจันทร์บ่
วันนี้วันอังคาร
วันอังคารบ่
อังคาร25ติ 26
อืมเก็บ
มื้อนี้วันที่26หวยลาวออกวันที่27
อืม
มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาเอา มื้อวานเพิ่นถูกหลาย26
แต่ว่าคน
20 26มื้อวานนี่มันออก26มันเว้นมื้อออก
เดี๋ยวๆดม
26
กัน
กินไก่เบิดละ
26
อันนี้มันฉุนกว่า อันนี้บ่ฉุน
สี่เลย
ของไทย
พี่น้อง
กินขนมหวานเนาะ
มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมา
มันสิเบิดแล้วต้น นี่ล่ะยาม
เราซื้อแต่โดนแล้วซื้อเป็น
ยามมื้อเว็นของข่อยมึงดมกินได้ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่ายามยังกิน
สูลองสูลองย่างเอาสมอง
ตอนนี้เราอยู่ในวัด วัดของครูบาคำหล้า ครูบาคำหล้า มื้อนี้ปู่เพิ่นก็มีโอกาสมาตามคำสัญญาที่บอกว่าจะมา หาครูบาอาจารย์ ของคำหล้า
แต่อย่าบอกว่า มันดัง
เบิ่งดูพี่น้อง
เพิ่นคือใส่อันนี้คือผ้าเบี่ยงมา
เอาเข้าหาพระเพิ่นจั่งซี้หมด
ติ
นี่เด้กูเตรียมมายังบ่เห็นตินี่ กูก็บ่รู้คือกัน กูบ่รู้คือกันเว้ย กูบ่รู้คือกันเลย กูก็บ่รู้คือกันว่าสิเอาผ้ามาหยังเบิ่ง ก็ตำว่าก็คือผ้าเบี่ยงมาหมดกูก็บ่รู้คือกัน ถือผ้าขึ้นมาเลยมัดผ้า เบิ่งพี่น้องชาวลาวแหน่
สวัสดีพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวลาวมื้อนี้มาหลายหลาย มาหลายเติบครับ มื้อนี้เพิ่นสิมาขอเลขขอหวย
ขอโชคลาว
ขอโชคลาว
รถแคปเขาเจ้ารถแคปเขาเจ้าส่วนมากสิบ่มีเนาะ มีแต่
มีแต่สี่ประตูบ่ มีแต่เศรษฐีเดะนี่ครับ เบิ่งพู้นน่ะมา มีแต่ Fortuner มีแต่รถระดับแบบ มีแต่รถเศรษฐีเดะมา แม่นบ่เยา ฮึว่า มีแต่รถสี่ประตู
บ่แม่นเขาขายตามหมู่จั่งซี้ติ
จักว่า พู้นน่ะเจ๊ขาวเพิ่นกำลัง เจ๊ขาวกับน้องคำหล้ากำลังพบปะแฟนคลับ
ถ้าเราขี่ออกตัวไป
เออ เออ เมืองลาวนะครับ ก็บ่ต่างกับเมืองไทยเราปานใดดอก แต่ว่าเรื่องราวของทางนั้นต้นไม้เพิ่นหลายเนาะ ต้นไม้เพิ่นหลายหลายอุดมสมบูรณ์ครับ เพิ่นคือจั่งมาอยู่จั่งซี้เนาะ คือจั่งบ่ไปอยู่ศาลาหม้องใหญ่ใหญ่เนาะ หม้องบรรจุคนได้หลายหลาย
ของเพิ่นเอาไว้นี่เด้ ก็คือสำนักเราก็เอาของในสำนักเราก็เอาไว้
พู้นทางพู้นองค์พญานาคครับ
เป็นหยังยาวบ่ เอาสีอะไร เอาสีเขียว
เป็นหยัง
เอามัน
มันก็เป็นเขียวเนาะกูมันเงิดตา เขียวได้
ออกเขียวๆกันเลยล่ะเขียว
ใส่มีเขียวใส่
น้ำเงินออกเขียว
ออกเขียวเขียวมรกต
บ่มีเขียวยังมี
มีแต่ระดับเศรษฐีเดินมาครับพี่น้องเบิ่ง
มันบอดสี ย่อมันใส่นั่น
มีแต่ อั่น รถ Fortuner รถสี่ประตู รถระดับทั้งนั้นเลยนะครับมา
โมกับมาขอโชคขอลาภก็บ่บอกเนาะแห้งหามแห้งมาเลยเฮ้ยก็ฮู้อยู่
อืม
ปาดติโทษพูดในโชคในมานก็บ่เอิ้นหมู่นี่
แต่ว่า
ถวายตัวและหัวใจ หมู่คืองาม เพลงย่องซื่อๆดอกบ่ได้ย่องว่าดอกอย่าให้ดีใจเบิ่งเอาก็ตื่นเช้าเลย มาหลายคน มากับปู่ มาแต่ไทย
เขาได้บัตรคิวแล้ววะ
บ่จักหน่อยแล้วคิวนี้เราก็เข้าเลยเพราะว่า
อืมๆ
อันคันไปถาบัตรคิวมันโดนเด้
ๆโดนแล้ว
คนหลายเนาะ
คนหลาย บางคนมาบางเทื่อมันหลายแรงก็บ่ได้พบก็มีกลับ มันหลายโพดแต่ละ
มาเบิ่งคือเพิ่นก็นั่ง
อันนั้นก็โอ้โห
อยู่เนาะ
เพิ่นรู้แล้วแหละว่าปู่มา
เจ้
รู้แล้ว
ปู่มาครั้งทำอิฐแม่นบ่
รู้เลย มาตำอิฐนี่ตำอิฐตำก่อเลย
ครั้งทำอิฐแล้วสิมาอีกรอบหน้าเพิ่นว่า
<chuckles> ก็บ่รู้ว่าจะมาแบบใดแต่ว่าปู่สั่งจั่งค่อยมา
เอาเทียนเราอยู่ไส
อันนี้พอปู่สั่งว่าให้มาจะมามาแล้วเราจั่งค่อยรู้จักว่าอ๋อ เป็นแบบนี้เองก็เลยว่า อันนี้คือปู่เพิ่นสั่งมาสั่งมาแล้วเราก็จั่งค่อยรู้จักว่า
โดยโดย
เพิ่นเป็นแบบเดียวกัน
โดยโดย
อืม
ก็ จริงๆก็ย้อนลูกสาวคำหล้าแหล้วเนาะจะได้มาแบบนี้นะ
อืม ก็บ่รู้จักนั่นล่ะมันเป็นการเชื่อมต่อกัน
เป็นการเชื่อมต่อทุกอย่าง
เออ
แต่กี้คนก็บ่
เชื่อมต่อ
เพราะว่า คันผู้อื่นเชื่อมต่ออันนี้ลูกสาวนี่รู้สึกเสื่อมไปหลายบ่อนเท่าใดเป็น
เดี๋ยวนี้หั้นหลาย
อืม
แบบว่า
แรงคือดังแรงพี่น้อง
อืม
ดังแฮงแล้วตอน
ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวรู้มา
อืม อันนี้เมียหม้องนี้ก็แม่สุภาพมาแล้วหวา
มาแล้วสอง
แม่เพิ่นมาแล้ว
อืม
เทื่อ
อืม
ปังแรง
อืม
แม่สุภาพมาสองเทื่อหรือเทื่อหนึ่ง
เขาเจ้า
สองเทื่อ
มาขอโชคขอลาภก็ได้ ได้หลายเลย
อืมๆๆ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชค เพิ่
นั่นแหละ
ก็ได้
นให้
ก็ดี
อยู่พู้นไกลๆในองค์ปู่
ปู่สนชัยเพิ่นมานำกันสวัสดี
จ้ะ
พญานาค
ค่ะ
จ้าสบายดี
ปู่สนชัยเพิ่น
สบายดีสบายดี
มาพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาพร้อมกัน
กราบสวัสดีปู่สนชัย
ก็เป็นบุญเป็นบุญหลาย
ค่ะ
ถึงเวลาเพิ่นจัดสรรมาเองตั่วแนวหมู่นี้
โอ้ดีใจเนาะ
เราอยู่ เราอยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ไกลอยู่ไกลมันสิเป็น เขาสิเรียกว่าเป็นทูต เป็นทูต เชื่อมต่อระหว่าง ญาณบารมีอิหยังประมาณนี้
โอ้ค่ะ
ถึงเวลาเพิ่นจัดสรรมาเพิ่นก็ให้เขานี่ไปนำพามาจั่งซี้นะ
แม่นนำพามาเบิ่งแหน่นี่ได้อาศัยบุญบารมีน้องคำหล้านี่ล่ะ
เออ มาเพิ่นนำ เพิ่นก็ให้
พาแม่มาว่าซั้นก็บ่มีโอกาสได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เพิ่นก็ให้คำหล้าเป็นผู้ไปนำมาจั่งซี้นะ
คำหล้าเป็นผู้นำมาโอ้ดีใจค่ะ
ของเพิ่นก็เป็น
ค่ะ
ของเพิ่นก็เป็นไอ้ องค์หนึ่งของเพิ่นที่จะต้องมาช่วยมนุษย์คือกัน
ค่ะ
ในร่างของผ้าเหลือง
คนจะตกปิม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 
แม่นค่ะ
อืม
ฝนก็ตกพี่น้องเด้อยืนตากสายฝนถ่ายคลิปเด้อค่ะเนี่ย
ต้องต่อ
เออก็บ่เป็นหยัง อืมก็บ่เป็นหยัง
เพื่อคลิป
ไป ครับ
มาเถอะค่ะไปแล้วเป็นไดน้อได้คิวเพิ่นสิลัดคิวให้พี่น้องเพิ่นสิว่ามาไกลนะ
ไป เราจะไปหาปู่กันนะครับ